บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม วันนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราช วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด วันศุกร์ลาวพัฒนาสามตัวบนมันออกสี่เก้าเจ็ดล่างคือเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่โคราชงวดนี้หลุดเด้อพี่น้องได้อหลุด อ่ะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เรียกก็มีเขาไม่หลุดอืม มีของเก่าหลักฐานให้เบิ่งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ปู่โคราชไม่เข้าพี่น้อง เนาะแก่มือใหม่มือแรงเนี่ย มือแรงนี่สองทุ่มครึ่งปู่โคราช จะเข้าหรือจะหลุด มีหอนแมงวัน มาดูกัน ว่าเลขถูกจุดหมู่บ้านเนี่ย เลขถูกจุดหมู่บ้านได้เก้า เก้าเจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้องเก้าเจ็ดหนึ่ง แต่ว่าหันเก้าเจ็ดมันออกไปแล้ว เหลือ เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งพี่น้องจุดถูกหมู่บ้านนี่ เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง มาเนี่ยได้พี่น้องได้เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง วันจันทร์ยี่สิบห้า ลาวปู่โคราช วิ่งลูดบนล่าง สี่ ห้า ปูให้เน้นที่สี่ เด่นสี่รองห้า สี่เก้าก็มีมาพี่น้องสี่เก้าก็มา ออกเก้าสี่ไหลมาสี่เก้า ห้าแปด หกแปด สี่แปด ห้าเก้า หกเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ บนล่างไปกับเก้าคู่ ตัวเน้นก็เน้นติดสี่นะพี่น้อง สี่เก้า สี่แปด สี่ศูนย์เน้นติดสี่ ติดหาเป็นตัวกันตัวร่อง ติดหาเป็นตัวกันตัวร่องได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเขาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่โคราช วันจันทร์ ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดมื้อแลงสองทุ่มครึ่งพี่น้อง วิ่งลูดบนล่างสี่กับหาปูเน้นสี่ จับคู่ก็คือ สี่เก้าห้าแปดหกแปด สี่แปด ห้าเก้าหกเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ ปูให้เน้นติดสี่พี่น้องปูเน้นติดสี่ สี่เก้าสี่แปดสี่ศูนย์นี่ ล่องลงมาก็แม่น ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องมากเลขติดหกก็คือนี่แหละหกแปด หกเก้าหกศูนย์ถ้าพี่น้องมักหลักหกเนาะพี่น้องเนาะ เลขอะมีหลักสี่ หลักห้าหลักหกนะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบจะได้ก็ไปพิจารณาเบิ่งขันว่ามักเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันมาแรงนี่ รวยๆเฮงๆปังๆกับลาวพัฒนาปู่โคราช เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้ บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม